สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชม ช่องวัฒน์คนทำสวนนะครับ วันนี้ผมพามาดูลำไย กำลัง เต่ง กำลังตึงนะครับ กิ่งเริ่มโน้มแล้วครับ แต่ว่าลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ประมาณเหรียญ2 บาทนี่แหละครับ โตช้ามาก อากาศเย็นด้วย ช่วงนี้ก็ มี กา มีกระรอกนะครับ เข้ามา กวน นี่ครับ ผมก็เอาแผ่นสังกะสี ติดไว้เวลาลมพัดมามันก็ดัง สังกะสีมันก็ดัง ก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีลมมันก็ ไม่ดังนะครับ <laughs> ต้องอาศัยลม ครับ ร่วงนะครับร่วงหมด ดูพื้นนะครับ ร่วงเต็มพื้นเลย ดูครับ มันดก ดกมาก ลูกเลยเล็ก โตช้าครับ คาดว่าปีใหม่ละช่วงปีใหม่นะครับ คงจะได้เก็บ ดูใต้ทรงพุ่มนะครับ โอ้ พาชมลำไยนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ